เพื่อนจ้า มาชมทุ่งนากันจ้า วันนี้มาดูข้าว เขาเพิ่นดอกจ้า อยู่ข้างโรงพยาบาลที่ เย็นตา เย็นตามากจ้า งามบ่จ้าเพื่อนๆ พามาชมทุ่งนาเด้อ หน้าโรงพยาบาล ทาลูก ลูกยังไม่ออกมาลูกก็ถอนฟัน แม่แล้วแล้ว รับยาแล้วโอ้ย เดี๋ยวไปบายพระ ลาไหว้ปู่ ขากลับ อืม ต้นอันไหน หน่วยหรือหมาก เดินไปดู อุ้ย งามหลาย เย็นตา แดดก็บ่ทันแห้ง เอ่อ ประมาณ สี่โมง สี่โมงกว่าๆ ใกล้จะเที่ยง หรือไม่เที่ยง ใบหรืออะไร หรือใบหรือหมาก ทั้งไทยทั้งลาวเด้อจ้าเด้อ อ๋อ เป็นหมากเขา หมากแก่แล้ว อืม เป็นหมาก ต้นอิหยัง บ่รู้จักชื่อ หน่วยกินได้อยู่ กินบ่ได้ดอก ต้นเหมือนอะไร บริเวณ บริเวณหน้าโรงพยาบาลจ้า ชมวิวจ้า ชมวิว สวยคือกันเด้อ เพิ่นจัดสวยๆ จัดแต่งสวย ก็มียอดตำลึงด้วย ต้นไทร สวยสวยสวย ข้างหลังก็สวย ทุ่งนามีแต่ทุ่งนาอ้อมเนาะ โรงพยาบาลเพิ่นอยู่กลางทุ่งนา วิวดี ลมเย็นดี บ่แออัด คนบ่หลาย ของขายทั้งอยู่ทั้งพุ่นจ้า ของขาย ไหว้ปู่ มาก็ไหว้ ไปก็ไหว้ สาธุ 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 มากะผู้ใดบ่สำบายก็บอกเพิ่นว่าอย่าให้เป็นหลายเนาะ ว่าไปตามความเชื่อของไผของ แต่ว่ายายหลงนี่คันป่วยผู้ใดเข้าโรงบาลนี่ยายหลงจะเอาพวงมาลัยไหว้ก่อน ไหว้เพิ่นก่อนบอกเพิ่นก่อน อืม ต้นอิหยังนี่คือสวย ถ้าตัดแต่งก็สวยหมดละเนาะต้นไม้ โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าที่มารับชมจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้า ทุ่งนาทุ่งนาจ้า